รุก
Channel.
ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยที่คลิกเข้ามารับชมคลิปนี้ทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้ผมก็นำเกมการเล่นของ AI นะครับกับผู้เล่นโอเคมาฝากเพื่อนๆกันเหมือนเดิมนะครับ หมากขาววันนี้เป็น AI นะครับหมากสีแดงยังอยู่กับผู้เล่น POK นะครับ สำหรับกระดานนี้นะครับจะมีเกมการผูกหมาก การถอดหมากเข้าบุกโจมตีกันแบบไหนให้เราได้ศึกษาแล้วก็รับชมกัน เราไปเริ่มรับชมพร้อมกันเลยนะครับ ฝั่ง AI หมากขาวเปิดกระดานก่อนนะครับด้วยการ เลือก โดดม้าขึ้นมา ฝั่งผู้เล่นโอเคเลือกเดินเบี้ยหน้าขุนขึ้นมาครับ AI เลือกเดินคูณ นะครับ ปู2เบี้ยขึ้นมาครับสำหรับ หมากแดงของผู้เล่น POK จะเล่นเป็นม้าโยงซ้ายหรือเปล่าครับสำหรับผู้เล่น POK ครับ เอาละครับ AI เลือกเดินเม็ดขึ้นมาผูกเบี้ยไว้ ฝั่งผู้เล่น POK ก็เช่นกันครับ ม้าซ้ายจะเจอกับม้าซ้ายหรือเปล่าครับสำหรับกระดานนี้ เอาละครับเรามาดูกัน อ๋อโดดม้ามาเทียมครับสำหรับ AI นะครับผูกหมากอย่างแน่นหนาครับสำหรับ ทั้งคู่ครับ AI เดินเรือมากด ขุนแดงของฝั่งผู้เล่นโอเคไว้เลยนะครับ AI นั้นผูกหมากค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นนะครับ ทิ่มเบี้ยสูงขึ้นไปครับ ทำไงครับสำหรับผู้เล่นโอเค รูปทรงหมากดีทั้งคู่นะครับ โอ้โห AI ไม่ยอมให้เบี้ยสูง โดนทำลายง่ายๆครับโดย การเดินเบี้ยขึ้นมา ผูกไว้นะครับสำหรับเบี้ยตัวนี้ AI กินตัดเข้าไป ดูว่าฝั่งผู้เล่นโอเคนั้นจะถอดหมากเข้ามา ทำลูกโจน AI ได้หรือเปล่านะครับสำหรับกระดานนี้ ทิมเบี้ยสูงนะครับโอ้โหมีม้าตัวนี้ผูกอยู่นะครับสำหรับเบี้ยสูง สวยงามจริงๆครับ เอาครับ จำใจครับผม ร้ายจริงๆ AI เริ่มที่จะถอดหมากของฝั่งผู้เล่น POK ได้แล้วนะครับ แล้วโคนตัวนี้ก็ลอยอยู่นะครับเอาเป็นว่าจะทำยังไงครับสำหรับผู้เล่น POK แน่นอนครับต้องเดินเรือมาผูกไว้ครับ ม้าตัวนี้ ลุกหนึ่งทีครับ เดินโคนเข้ามาไล่เดินขุนเข้ามาไล่นะครับขออภัย โอ้โหดูสิครับม้าตัวนี้ ดูการถอดหมากเข้าบุกของ AI นะครับ ได้กินเบี้ยฟรีไปหนึ่งตัว เดินม้ามาไล่ครับโอ้โหไม่ไปครับ AI บอกไม่ไปครับขอแลก เลือกแลกครับ เกิดอะไรขึ้นครับสำหรับ ผู้เล่น POK เลือกเดินอ๋อเดินเรือมากดตาขุนไว้ครับ แสบจริงๆสำหรับผู้เล่น POK เก่าเกมจริงครับสำหรับผู้เล่น POK ท่านนี้ ครับกิน ก็ยังกดตาขุนอยู่นะครับ AI ต้อง หลบขุนก่อนครับอยู่ไม่ได้แล้วขุน ตากดเรืออันตรายครับ AI บีบคลองเรือไว้ทางฝั่งซ้ายของกระดานนะครับ เดินเรือมาตำแหน่งนี้ครับสำหรับ AI จะถอดหมากแบบไหนครับเนี่ย ครับอยู่ไม่ได้ครับต้องหลบไปก่อน AI กดไว้ครับ ด้วยเรือ ต้องรีบดึงเดินโคนมาผูกไว้ครับสำหรับผู้เล่นโอเค ผูกหมากกันไว้นะครับ ยิงตัดเข้ามาครับสำหรับผู้เล่น POK AI เลือกใช้โคนกินขึ้นไป ฝั่งผู้เล่น POK เลือกเดินม้ามาตำแหน่งนี้ครับAI ทำไงครับเนี่ย AI เก็บเบี้ยลอยไปอีกหนึ่งตัวครับ ม้าอยู่ได้ไหมม้าไม่หนีครับเลือกเดินเรือมาผูกม้าไว้ โอ้โห AI จะใช้โคนเข้ามาไล่ไหม AI ไม่ใช้โคนเข้ามาไล่ครับ AI เลือกเดินขุนมานี่ ย่อโคนกลับครับสำหรับผู้เล่น POK เอาละครับ AI เลือกเดินเม็ดขึ้นมาโอ้โหเจอดอกนี้เข้าไปครับ แสบจริงๆครับเนี่ย AI สงสัยผู้เล่นโอเคลืมมองนะครับ ลุกไปก่อนครับ หลบ เอาตัวรอดได้ครับสำหรับผู้เล่น POK เก๋าเกมจริงๆครับเก๋าประสบการณ์ครับผม กินม้าไปครับ แลกกันนะครับนาทีนี้ โอ้โหแล้วเรือของผู้เล่น POK ขนาบอยู่อย่างนี้นะครับจะมาทำลุกเลยหรือเปล่าครับเนี่ย ดูว่าจะเดาใจผู้เล่น POK ถูกไหมครับ เดินม้ามานี่ครับสำหรับ AI ยังไม่ลุกครับเดิน ขุนมานี่ก่อนครับสำหรับผู้เล่น POK นะครับ AI เดินม้ามาปิดคลองเรือไว้ก่อนนะครับ ย่อเรือกลับครับสำหรับ ผู้เล่น POK AI ได้ทีครับเดินเรือมาลุกครับ ดูว่าผู้เล่น POK ทำไงครับ ไล่ เดินขุนเข้ามาไล่เรือครับ เรือบอกอยู่ไม่ได้ต้องถอยครับ ลุกไปหนึ่งที AI เดินขุนหลบครับพร้อมกับไล่ไปในตัว AI เดินเม็ดขึ้นไปครับจังหวะนี้ โอ้โห AI ไล่เรือครับ บีบเรือครับ นี่ครับใช้ลูกเก๋าประสบการณ์ครับผม AI ไล่เรือด้วยโคนครับ จะไปไหมครับเรือบอกอยู่ไม่ได้นะครับ โอ้โห AI เริ่มถอดหมาก เข้าบุกฝั่งผู้เล่นโอเคนะครับดูว่าผู้เล่นโอเคนั้นจะผูกหมากตั้งรับ AI ยังไงนะครับ ตอนนี้ฝั่งผู้เล่นโอเคนั้น หลักๆก็จะใช้เรือ2ตัวนะครับน่าเสียดายโคนกับเม็ดที่อยู่ด้าน ขวาของกระดานนะครับน่าจะนำมาช่วยกันนะครับ ดูว่าจะทำยังไงครับ AI ลุกหนึ่งทีครับ แล้วคลองเรือเปิดอย่างนี้จะเอาเรือตัวนี้ลุกซ้ำหรือเปล่าครับสำหรับ AI หรือจะใช้เรือมาบีบเกมหรือเปล่าครับ หรือจะมีวิธีอื่นครับผม เลือกหลบครับสำหรับผู้เล่น POK โอ้โหว่าแล้วครับผมคลองเรือเปิดโล่งขนาดนี้ AI ได้ทีก็เดินเรือมากดไว้นะครับ มายึดคลองเรือไว้มาครับเม็ด ถึงเวลาที่ต้องมาช่วยกันนะครับโอ้โหไม่รู้จะมาทันการหรือเปล่านะครับสำหรับเม็ดตัวนั้น จะผูกหมากตั้งรับทันหรือเปล่าครับ AI โถมหมากทุกตัวเข้ามาทางบริเวณปีกซ้ายของกระดานนะครับ เดินเรือมากด กะแรกเลยครับ จังหวะนี้ สนใจไหมครับ โอ้โหกินเลยนะครับ จังหวะนี้ AI ทำไง AI ไม่ใช่คนกินครับ AI เปิดลุกเข้าไป โอ้โห เจอลูกไม้นี้เข้าไป หลบครับ โอ้โห หลบอย่างนี้ตาเดียวในโลกครับผม AI นั้นก็ต้องจบฉากด้วยการ ถ้าเพื่อนๆเห็นก็คงจะทราบนะครับ ด้วยการ เดินแล้วไปทำลุกจนนะครับ โอ้โห ช็อตนี้ เป็นอีกหนึ่งกระดานที่มันมากนะครับผม ดูนะครับ ทั้งๆที่ยังมีเรือ2ตัวช่วยขนาบ อยู่นะครับสำหรับผู้เล่นPlayOKนะครับ ก็ยัง AI ก็ยังสามารถถอดหมากเข้าไปทำลุกจนได้นะครับ สอดประสานกันนะครับ ระหว่างเรือนะครับ แล้วก็ม้า แล้วก็โคนนะครับ ผมก็เป็นฉากจบที่สมบูรณ์แบบนะครับ แล้วก็สวยงามอีกหนึ่งกระดานนะครับ แล้วก็ เอาไว้เป็นกรณีศึกษา แล้วก็เอาไว้ปรับใช้ในการเล่นของพวกเราได้นะครับ ผมสำหรับการทำลุกจนในรูปแบบนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกระดานนะครับที่เราได้เห็นเกมการถอดหมากของ AI ก็ยังเฉียบคมเหมือนเดิมนะครับ การผูกหมากของทั้งคู่ก็ยังมีความเหนียวแน่นและก็เหนียวหนึบนะครับ ผม ก็เป็นอีกหนึ่งกระดานที่เอาไว้ศึกษาไว้เป็นวิทยาทานได้เป็นอย่างดีนะครับผม ยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้เล่นPlayOKทุกท่านนะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI นะครับที่ได้เล่นหมากรุกด้วยกัน แล้วก็สร้างสรรค์เกมหมากรุกที่ดีๆนี้ ออกมาให้พวกเราได้รับชมกันนะครับผมแล้วก็เป็นวิทยาทานสำหรับผู้ที่เริ่ม สนใจฝึกหัดเล่นหมากรุกไทยนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชอบคลิปนี้ก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมนำมาให้เพื่อนๆรับชม ด้วยนะครับผมสำหรับรุก Channel ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ
รุก Channel.